วี เอส เอส ผมลอยได้
นะสมการ สอง ไอ คิว นะครับก็คือตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับบนเนินนะครับและแน่นอนว่าตอนนี้ผมกำลังเจอศัตรูอยู่สองตัวนะครับแน่นอนว่าต้องมีตี้นึงนะครับแต่ตอนนี้ตอนนี้ศัตรูสองตัวเนี้ยกำลังเก็บของอยู่นะครับเพราะว่ามันเพิ่งปะทะกับอีกตี้นึงเสร็จด้วยทุกคนจากนั้นนะครับผมจะทำการยิงสองตัวนี้นะครับให้ down นะครับภายในสี่นัดนะครับแน่นอนว่านัดอ่าสองนัดเนี่ยประมาณหนึ่งตัวเออหนึ่งตัวในสองนัดนะครับพอผมยิงสองตัวนี้ down เสร็จเรียบร้อยนะครับผมจะทำการรีบซ้ำนะครับก่อนที่เพื่อนอีกสองตัวที่มันอ่ากำลังจะมานะครับมาสองทางนี้นะครับแน่นอนเราเราต้องรีบซ้ำสองตัวนี้นะครับพอผมซ้ำเสร็จนะครับผมจะทำการยิงสู้กับตัวนี้ก่อนนะครับจากนั้นนะครับผมจะทำการกด skill โรนัลโดนะครับแล้วก็เรียกว่าบวกนะครับเพื่อให้เพื่อนอีกคนหนึ่งของเรานะครับวิ่งลงไปข้างล่างนะครับเพื่อไปเข้าชาร์จไอตัวที่หนึ่งที่กำลังจะมาช่วยเพื่อนนะครับแต่นั้นนะครับผมก็จะทำการยิงสู้กับตัวนี้เสร็จนะครับแน่นอนว่าจะต้องมีตัวที่สี่นะครับตี้มานะครับวิ่งมาอ่าวิ่งมายิงข้างหลังเพื่อนนะครับจากนั้นครับผมจะทำการเก็บตัวที่สี่ของมันก่อนนะครับจากนั้นครับผมจะให้เพื่อนอีกคนหนึ่งวิ่งอ้อมมาตรงนี้นะครับมาตรงนี้นะครับเพื่อให้เพื่อนเนี่ยมายิงตรงตัวตัวสุดท้ายของตี้มันนะครับแน่นอนว่าตี้ผมนะครับจะเก็บตี้นี้ได้ภายในห้าวินาทีเริ่ม
อ่ะไม่ใช่ผมแล้วอ่ะ
อุ้ยตายแล้วเหรอ
เอ้าใครยิงดาวอ่ะใครยิงดาวข้างหลังอ่ะ
เฮ้ยนัดเดียวอุ้ย
แล้วแล้ว
ตายแล้วเหรอ เฮ้ยเพื่อนมาชุบป่ะเหรอ
นี่เหลือตัวนึงเหลือตัวนึงพี่เหลือตัวนึงช่วยกันช่วยกันช่วยกัน ไอ้เหี้ย ว่าวด้วยนะประเด็น
ไม่ยิงปืนน่ะ
ไอ้เหี้ย กูโง่จังวะ
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนได้ช่วยเพื่อนได้ฮัลโหล
กูโง่จังวะเมื่อกี้
อ๋อเอาจริงๆป่ะถามดราก้อนพี่ยิงฟรีอีสปอร์ตบอกเลย
ผมโลก
ครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็ login ด้วย Facebook ของเรานะครับจากนั้นนะครับก็กดที่ช่วยเหลือจากนั้นกดที่วิธีเติมเงินนะครับพอเราเติมเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับโอเคครับวันนี้เราจะไปเล่นสุ่มเติม diamond แบบวงล้อนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองสุ่มครั้งที่หนึ่งดีกว่าว่าเราจะได้อะไรนะครับสำหรับการสุ่มครั้งแรกนะครับก็มีโอกาสได้เครดิตนะครับคืนแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เพชรถึงมูลค่าเกือบ สี่พัน เพชรเลยครั้งที่แล้วเราได้เกือบเฮ้ย เฮ้ยได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดทุกคน เป็นไงเอ้ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับก็สำหรับครั้งที่แล้วนะครับผมก็สุ่มได้เกือบอ่าผมครั้งที่แล้วผมสุ่มได้พันแปดเลยนะครับก็ครั้งนี้ผมคิดว่าผมก็น่าจะได้ สามพัน นะครับโอเคเรามาดูกันดีกว่าว่าครั้งที่แล้ว พันแปดร้อย ครั้งนี้เราจะได้ สามพัน นะครับแน่นอนว่าเรามีความหวังสูงแล้วครับแล้วคือยังไงเอาเฮ้ย สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับรางวัลใหญ่เฮ้ยเกือบ สี่พัน เพชรฮัลโหลครั้งที่แล้วได้ พันแปดร้อย ครั้งนี้ได้ สามพัน โอ้โหเดี๋ยวเขาดูเพชรดิเพชรเข้าตัวหรือยัง โอ้โหเพชรเข้าโคตรไวครับบอกเลยใครที่อยากเข้าเว็บนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับก็คือสามารถไปดูได้ในคอมเมนต์นะครับแล้วก็อย่างที่สองนะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่โปรไฟล์ผมนะ TikTok นะก็กดตรงนี้ทุกคนก็คือกดตรงลิงก์นี้นะครับก็จะเด้งไปตรงหน้าเว็บ สมายเพย์เหมือนกับผมตอนนี้นะครับ